อย่ารีบตายซะล่ะ คุณฉิน แน่นอนว่าผมจะพาลี่ซินกลับมาให้ได้ นี่เธอสามารถที่จะตัดเส้นใยแห่งรักของฉันได้งั้นเหรอ ด้วยการโจมตีแค่ครั้งเดียว ให้อภัยไม่ได้ ถ้าพวกบัสมันไม่รักฉันอีกแล้วก็ เธอจะรับผิดชอบมันไหวไหม เอ๊ะ เอ๊ะ คนที่เพิ่งผ่านไปเมื่อกี้ คณบดีหลิว นี่ เจ้าแก่ตาบอดนั่น มันตามพวกเรามางั้นเหรอ นี่เขาต้องการทำอะไร วิ มันจบแล้ว ลืมไปได้เลย ว่าเขาจะโกรธขนาดไหน ที่ฉันปล่อยให้พวกมันห้าคนผ่านไป ถ้าแผนมันล้มเหลวเพราะฉันแล้วก็ บัส คงไม่ให้อภัยฉันอีกแน่ ฮึ เพเดเตอร์ก็ยังคงเป็นเพเดเตอร์งั้นสินะ ถึงแม้ว่าระดับของเธอจะอยู่ในระดับพระเจ้า แต่ในหัวของเธอก็ยังคิดแต่เรื่องนั้นงั้นสินะ เธอจะรู้อะไร บัช เขาต้องใช้เวลาเพื่อเข้าไปแฝงตัวอยู่ใน Star Court ในหัวของเขาคิดแต่เรื่อง Gift of Life ตลอดทั้งเดือน ฉันไม่มีโอกาสแม้กระทั่งที่จะได้เจอเขา การร้องไห้แบบตัณหานี่มัน ดูเหมือนกับแมวที่อยู่บนหลังคาเลย เอ๊ะ อะไรนะ ร่างกายของฉัน ฉันรู้สึกร้อน นี่อย่าบอกนะว่ามันคือเอฟเฟกต์ของเสียงร้องไห้งั้นเหรอ เป็นไงล่ะ รู้สึกสบายใช่ไหม นี่แหละ คือความรู้สึกของการตกหลุมรัก น้ำตาของฉันมันได้เปลี่ยนเป็นเส้นใยที่เชื่อมระหว่างผู้หญิงและผู้ชาย ถ้าเธอแพ้แล้วก็ มันก็แปลว่า เธอเป็นคนที่ไม่มีประสบการณ์ไงล่ะ สายใยดาบแห่งรัก ตอนนี้หัวใจของฉันมันก็เหมือนมีด เคยได้รับประสบการณ์ในการมีความสุขที่สูงสุด รสชาติแห่งความรัก มันก็เหมือนการถูกกัด บ้าเอ้ย นี่ฉันต้องมาตายอยู่ที่นี่งั้นเหรอ ในเวลาเดียวกัน ซูเชื่อไป และทีมของเขา ฮึ ข้าว่าแล้ว ยินอยู่ มันพึ่งพาอะไรไม่ได้จริงๆ นี่เธอ ไม่แม้แต่กระทั่งที่จะห้ามพวกนั้นไว้ได้ เล่นปล่อยมาทีเดียวทั้งสามคนเลย ฮะ กลายเป็นว่า มีเจ้าตัวอื่นที่คอยซุ่มโจมตีเราอยู่งั้นสินะ จริงๆแล้ว ข้าก็ต้องการที่จะต่อสู้กับคู่ต่อสู้ในจำนวนมากๆอยู่ มาเล่นกันเถอะ เฮ้อ รู้ไหมครับ ผมน่ะ ชอบสัตว์ที่สุดเลย โดยเฉพาะลิงไง เพราะงั้นให้ผมเล่นกับเขาเอง ไอ้หน้าด้าน โอ้ ดูเหมือนว่าจะมีมากกว่าหนึ่งงั้นสินะครับ <laughs> อาเว่ยคือร่างโคลนของฉัน และความแข็งแกร่งในแต่ละร่างโคลนก็เหมือนกับความแข็งแกร่งในร่างหลัก อาเว่ยมีความสามารถในการต่อสู้มากกว่าพีเดเตอร์ทั่วไป เอ๊ะ พวกเธอสองคนไปก่อนได้เลย ที่เหลือผมจัดการเอง แต่บาปที่เจ็ดแห่งความตาย บาปแห่งการโกรธ